อันนี้คือ Hoya erythrostema นะครับ UT263 เมื่อวันก่อนนั้นที่ผมถ่ายแบบ กำลังบานไปให้ดูครับ อันนี้คือบาน สุดแล้วนะฮะ อย่างที่บอกว่ามีบางดอกก็จะมี มงกุฎอยู่4แฉกนะฮะ แล้วก็มี5แฉกด้วยนะฮะ มี4แฉก นะฮะ5แฉกฮะ ก็จะเห็นว่า ใครที่มาช่วยผสมพันธุ์นะฮะเห็นไหมฮะ เราก็จะมีแมลงวันนะฮะ หรือพวกแมลงหรือมอสนะฮะหรือว่าผีเสื้อกลางคืนนะฮะ ที่มาช่วยผสมพันธุ์นะฮะ พวกนี้มาทำอะไรเอ่ย พวกนี้ก็จะมากินน้ำหวานนะฮะ เพราะว่าโฮย่าชนิดนี้ก็จะมี น้ำหวานอยู่ พวกนี้ก็จะใช้ จะงอยปากของมันเนี่ยฮะที่ เป็นเหมือนกับพู่กันนุ่มๆนะฮะ ก็ไซส์ไปเรื่อยนะครับ ก็ทำให้โฮย่าติดฝักได้นะฮะ แล้วถ้ามันสามารถจะ เอาไปผสมกับโฮย่าชนิดอื่นได้ ก็จะกลายเป็นลูกผสมที่แปลกออกไปนะครับนะฮะ เราก็จะเห็นแล้วว่า ในธรรมชาติมันก็จะมี ระบบของมันนะฮะ ที่จะช่วยแพร่พันธุ์นะฮะ ถ้าของตัวของมันเองอาจจะไม่ผสมพันธุ์ได้นะฮะกับตัวของมันเอง แต่ว่า ถ้ามี พวกแมลงหรือว่า คนเราอาจจะช่วยนะฮะ ก็จะเป็น ตัวที่สามารถจะ แพร่พันธุ์ ของโฮย่าได้นะฮะธรรมชาติ เขาจัดการมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือ Hoya erythrostema UT263 ครับ